คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ประจำวันจันทร์ที่ 29 มิถุนายน 2563 รายการที่ทำให้คุณเข้าใจตลาด เข้าใจหุ้น และก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูญพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณคุณพี่จิราภานะครับที่เป็นผู้บริจาคสนับสนุนรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการลงทุนแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจร่วมสนับสนุนรายการนะครับก็สามารถดูรายละเอียดได้บนหน้าจอ YouTube ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับ เพื่อนๆครับวันนี้เสียงนะครับอาจจะดูผิดปกติไปเล็กน้อยนะครับมาจาก2เหตุผลนะครับ เหตุผลที่1เนี่ยก็คงเป็นเรื่องเหตุผลทางด้านสุขภาพนะคือตั้งแต่กลับมาทำงานที่ออฟฟิศเนี่ยรู้สึกว่าก็เจอผู้คนมากมายนะครับแล้วก็ ขึ้นลิฟต์ไปทานอาหารนะครับที่ศูนย์อาหารอะไรเงี้ยก็มีความรู้สึกว่าเริ่มเจ็บคอละนะฮะเพื่อนๆสังเกตไหมว่าตอนที่พวกเราไปทำงาน work from home เนี่ยแล้วก็ เรียกว่าได้อยู่แต่บ้านนะครับจำกัดการเจอผู้คนเนี่ยรู้สึกเหมือนกันไหมว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเลยอย่างตัวผมเองเนี่ยผ่านมา4เดือนกว่าๆเนี่ยไม่เป็นหวัดเลยนะฮะร่างกายดีมากเลยแต่ว่าพอกลับมาออฟฟิศนะโอ้โห มันมีเชื้อโรคจริงๆอ่ะยังไงก็ต้องระมัดระวังด้วยแล้วกันนะตอนนี้เริ่มเจ็บคอบางละนะครับแล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยก็จะเป็นประเด็นเรื่องของไมโครโฟนนะครับวันนี้ทดลองใช้ไมโครโฟนตัวจิ๋วตัวเดิมนะฮะเพราะว่าไมโครโฟนตัวที่ใช้ทุกวันเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักนะครับขนไปขนมาลำบากนิดนึงก็เลยเอาไปไว้ที่บ้านดีกว่าแล้วก็ที่ออฟฟิศเนี่ยลองใช้ลำโพงตัวเล็กดูแล้วกันไมโครโฟนตัวเล็กแล้วกันเดี๋ยวลองดูว่าเสียงไหวหรือเปล่านะเสียงไหวไม่ไหวยังไงเพื่อนๆบอกด้วยแล้วกันถ้าเกิดว่าเสียงมันบาดหูเกินไปเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามขนเจ้าไมโครโฟนตัวที่ใช้ปัจจุบันกลับมาไว้ที่ออฟฟิศแล้วกันนะครับ เอาละนะครับเราไปดูตลาดหุ้นกันดีกว่านะครับวันนี้ตลาดหุ้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้าง คือถ้ามาดูที่ราคาปิดจะรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าระหว่างวันก็ถือว่า ลดไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเอาราคาปิดกันก่อนนะครับวันนี้เซ็ตติดลบไป 0.6 จุดนะครับปิดที่ 1,330 ก็แทบไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าดีกว่าเอเชียนะครับเพราะว่าวันนี้เอเชียโดยเฉลี่ยนะก็จะติดลบกันประมาณสัก 1-2% เลยนะครับคือเอเชียนะยังได้ประเด็นที่กดดันนะครับมาจากสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากตัวเลขผู้ติดเชื้อนะคะโคโรนาไวรัสที่อเมริกาเนี่ยมันกลับมาทะลุ 40,000 รายเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเพื่อนจำกันได้นะเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะมันแผ่วลงมา 20,000 ราย คนก็เชื่อว่าเอ้ยสงสัยเอาอยู่นะครับแต่ว่ามันก็เริ่มมีกลิ่นนะเริ่มค่อยๆยืนขึ้นมายิงขึ้นมานะครับจาก 20,000 กว่ากลายเป็น 26,000 30,000 33,000 38,000เนี่ยแล้วไปจ่อ all time high ที่ 39,000นะคนก็บอกเอ้ยอาการไม่ไหวแล้วนะครับแล้วก็พอไปสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันทะลุไป 40,000 เรียบร้อยแล้วแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ทะลุไป 40,000 กว่าเนี่ยคนก็มองว่าสงสัยจะเอาไม่อยู่นะครับซึ่งเจ้าผู้ว่าการรัฐต่างๆในอเมริกาเนี่ยก็เริ่มเรียกว่าเริ่มสั่งถอยเลยนะคือก่อนหน้าเนี่ยแกก็เอาไปกับคุณทรัมป์ไงลุยๆๆเปิดประเทศนะครับแต่พอมันทะลุ 40,000 กว่าเนี่ย ก็เริ่มถอดใจกันเริ่มมีการเรียกว่าปิดพื้นที่เสี่ยงบ้างแล้วนะครับคนก็กังวลว่าถ้าอเมริกาเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับอันนี้ก็สะท้อน เรียกว่าผลลบต่อ เศรษฐกิจทั่วโลกเลยก็ต้องไม่ลืมว่าอเมริกาเนี่ยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับงั้น indicator หนึ่งที่เอาไว้ดูเรื่องนี้ก็คือเรื่องของราคาน้ำมันนะครับสังเกตดูพอผู้ติดเชื้ออเมริกาเนี่ยมันเริ่มเรียกว่าไต่ขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับเรียกว่าราคาน้ำมันเนี่ยเรียกว่าปรับตัวลงเลยนะคนก็กลัวว่า ความต้องการใช้น้ำมันนะที่ฝั่งอเมริกาเนี่ยมันจะหายไปนะครับมันก็เลยทำให้เอเชียเนี่ยเมื่อวานนี้เรียกว่าพอเห็นอเมริกาเมื่อวันศุกร์เนี่ยติดลบกัน700จุดจากเรื่องนี้นะ วันนี้เอเชียก็เลยว่าแผ่วกันลงมาประมาณสัก 1-2% นะครับซึ่งหุ้นไทยเองเนี่ยก็ลงตามเอเชียเช่นกันนะครับคือระหว่างวันเนี่ยเราลงไปลึกถึงลบ18จุดเลยนะ1312นะครับแต่ว่า พอช่วงบ่ายๆนะปรากฏว่าแถวๆสักประมาณ4โมงนะเหมือนเซตบ้านเราเริ่มตั้งลำได้นะครับตอน4โมงปุ๊บแหมเริ่มมองซ้ายมองขวาแล้วเฮ้ยเอาวะเอาวะนะครับก็เริ่มค่อยๆไต่ขึ้นนะครับจากบริเวณ 1,320 เนี่ยไปจบที่ 1,330 คือพูดง่ายๆว่ามาจากก้นน่ะ10บวก10จุดเลยนะครับภายในเวลาครึ่งชั่วโมงเลยก็เป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะครับ ซึ่งประเด็นนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันกลับมาได้ในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับผมก็มองว่ามันมีอยู่ประมาณสัก3ประเด็นนะครับประเด็นที่1ก็คือว่านะครับตัวของสัญญา TFEX นะครับ S50 M20 เนี่ยเมื่อวานเข้าไปวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายนะครับของการหมดอายุนะครับเพราะฉะนั้นพวกนักทุนสถาบันต่างๆที่ช่วงก่อนหน้าเนี่ยเขาใช้ TFEX ในการเรียกว่าป้องกันความเสี่ยงพอร์ตเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีการเขาเรียกว่าทั้งดันหุ้นเพื่อปิดสถานะนะครับหรือเคลียร์ TFEX นะครับคือคลาย TFEX คือมั่วหมดเลยนะครับแต่ว่าอาการหลักๆนะมันจะเป็นลักษณะของการเรียกว่าลากหุ้นขึ้นมาเพื่อปิดสถานะคงค้างนะครับมันก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยมันปรับขึ้นมาได้ในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับประเด็นที่2ก็คือเรื่องของ Window Dressing นะครับก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนักทุนสถาบันก็ต้องยอมรับว่ามีบทบาทในตลาดหุ้นเราค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรเนี่ยมันก็ทำได้โดยง่ายนะครับแล้วยิ่งตลาดหุ้นน่ะมันเซลงมาจาก 1,450 นะครับลงมาประมาณเกือบๆ 1,300 กว่าๆเนี่ยคือมันลงมาประมาณ100จุดนะครับมันก็แหมมันก็อยู่ในจังหวะที่สมควรละที่จะต้องมีการทำ Window Dressing กันบ้างคือเคาะขวาให้ราคามันกระโดดขึ้นเพื่อให้ตัวของ NAV ของกองทุนมันมีขนาดที่ดูดีนะครับแล้วก็ประเด็นที่3นะครับผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ ไอ้ Super Saving Fund Extra นี่แหละนะครับอย่างที่บอกคือคนไทยเนี่ยเขาให้ซื้อตั้งนานแล้วไม่ซื้อนะครับมันก็ต้องซื้อตอนที่มันไฟลนก้นนี่แหละนะตอนวันสุดท้ายนะครับซึ่งวันสุดท้ายของ SSF Extra เนี่ยมันอยู่ที่วันนี้ขอไปวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 30 มิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันเริ่มมีแรงซื้อเข้ามาเพื่อนๆลองไปถามเพื่อนๆที่นั่งทำงานด้วยกันนะว่าซื้อหรือยัง SSF นะครับเพราะงั้นยิ่งนักลงทุนรายย่อยเนี่ยนะครับไปซื้อนะครับ SSF มากเท่าไหร่เนี่ยนะครับมันก็เหมือนเป็นการส่งกระสุนให้กับนักลงทุนสถาบันในการเข้าซื้อหุ้นซึ่งเวลานักลงทุนเนี่ยซื้อ SSF Extra เข้าไปเนี่ยคือพอสถาบันได้เงินมาปั๊บเนี่ยเขาไม่สามารถอมเงินแล้วก็เอาไปซื้อวันอื่นได้นะคือได้วันไหนเนี่ยนะครับยิ่งได้ตอนเช้าเนี่ยต้องรีบปิด position ภายในตอนเย็นเลยนะครับไม่งั้นมันจะเรียกว่าเสียโอกาสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย volume ของการทำ TFEX นะฮะในเรื่องของการปิด position นะครับของซีรีส์ M นะครับเรื่องของ Windows Dressing นะครับแล้วก็เรื่องของ Super Saving Fund SSF Extra เนี่ยมันก็เลยทำให้นักทุนสถาบันเนี่ยเรียกว่าเป็นคนเรียกว่าพาตลาดหุ้นครับออกจาก 1320 ขึ้นไปปิดที่ 1330 บวก 10 จุด ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงไปเลยนะครับ คราวนี้นะครับมาดูในแง่ของผู้เล่นกันบ้างนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกคือนักทุนสถาบันมีบทบาทมากนะครับเมื่อวานเข้าไปวันนี้นะครับนักทุนสถาบันเนี่ยก็ซื้อไป 1,852 ล้านบาทซื้อติดต่อกันเป็นวันที่2แล้วนะครับรวม2วันทำการเนี่ยก็ 4,000 ล้านบาทนะครับส่วนนักทุนต่างชาติก็ยังคงขายอย่างต่อเนื่องนะครับขายไป642ล้านบาทนะครับก็รวมกันประมาณสัก 8-9 วันทำการแล้วนะ 21,700 ล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ช่วงนี้มันจะเป็นภาพตลาดที่ค่อนข้างมั่วๆอยู่นะครับในช่วงของวันที่ 29 วันที่ 30 นะครับแต่ว่าถ้าดูมูลค่าการซื้อขายเนี่ยอันเนี้ยมันก็เห็นภาพชัดเลยว่า นักลงทุนนะครับรายย่อยเองเนี่ยเริ่มโก่งๆแล้วนะครับคือตลาดมันไม่มีทิศทางไงนะครับอย่างที่บอกคือมามันหลุดแนวรับสำคัญ 1380 ลงมาเนี่ยมันทำให้ภาพของตลาดมันไม่ชัดเจนคนก็ไม่กล้าเข้าหุ้นครับมูลค่าการซื้อขายเนี่ยเลยอยู่เพียงแค่ 48,000 ล้านบาทเท่านั้นเองก็ใกล้เคียงกับเมื่อวันศุกร์นะครับ คราวนี้มาดูชุดหน้าหุ้นที่ดันตลาดกันบ้างนะครับ3ตัวใหญ่ก็จะเป็นตัวของปตท.นะครับไทยพาณิชย์กสิกรไทยนะครับปตท.บวกมา 0.7% ไทยพาณิชย์บวกมา 2% แล้วก็แอดวานซ์ก็บวกมานิดหน่อยนะครับก็สังเกตดูหน้าหุ้นน่ะมันเป็นลักษณะของหน้าหุ้นที่เอาไว้ทำ index เท่านั้นเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ TFEX นี่แหละนะครับ ส่วนธนาคารก็เหมือนกับขึ้นมาได้บ้างนะแต่ว่าอย่างที่บอกคือ เรื่องก่อนหน้าที่เป็นเรื่องของ NPL เรื่องที่แบงก์ชาติห้ามปันผลห้ามซื้อหุ้นคืนอะไรเงี้ยนะครับ structure ของการทำงานของกลุ่มธนาคารนะผมว่ายังคงได้รับการกดดันอยู่นะมันก็ฟื้นได้ไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันมีหุ้นตัวอื่นที่ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็น่าสนใจมาคุยกันนะครับ ก็มีอยู่3ตัวนะตัวแรกก็จะเป็นตัวของ TQM นะครับ TQM เนี่ยก็เป็นโบรกเกอร์ประกันภัยนะ วันนี้ปรับตัวขึ้นมาถึง 7% เลยนะครับบางคนก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าโควิด -19 มันกลับมาติดเชื้ออีกแล้วในต่างประเทศนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า TQM เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ทำมาหากินในต่างประเทศนะเขาขายประกันนะครับให้กับคนไทยนี่แหละนะเป็นโบรกเกอร์ประกันภัยนะครับคราวนี้คำว่าเป็นโบรกเกอร์นะแปลว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ออกกรมธรรม์นะเขาเป็นคนเหมือนเป็นคนกลางนะครับพูดง่ายว่าเหมือนกับเป็นโบรกเกอร์หุ้นนะคล้ายๆกันนะครับคือเอาจับแพะชนแกะนะครับแล้วก็กินส่วนต่างเป็นค่าธรรมเนียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถามว่ามีความเสี่ยงในแง่ของการบริหาร เบี้ยประกันที่ลูกค้าส่งมาไหมความเสี่ยงก็ไม่มีครับเพราะฉะนั้นการกินส่วนต่างแบบนี้ก็ทำให้เป็นบริษัทที่มีความเสี่ยงค่อนข้างน้อยนะครับซึ่งเขาบอกว่าในช่วงที่ผ่านมานะเขาสามารถขายตัวของประกันโควิดได้ถึง1ล้านคนนะครับซึ่งมันดียังไงมันดีตรงที่ว่าคือเดิมทีอ่ะเมื่อก่อนTQM นะเขาขายแต่พวกประกันรถยนต์เป็นสำคัญไงเพราะฉะนั้นลูกค้าเขาส่วนใหญ่นะก็เป็นแค่ลูกค้าคนที่ขับรถคนที่เป็นเจ้าของรถนะครับแต่พอโควิดมันบุกเนี่ยนะครับเขาก็ไปขายประกันเกี่ยวกับเรื่องของป้องกันสุขภาพนะโควิด -19 มันก็เลยเหมือนทำให้เขาเนี่ยไปได้ลูกค้าในกลุ่มที่เขาไม่เคยได้นะครับเมื่อก่อนได้แต่คนที่ขับรถตอนนี้เริ่มได้ลูกค้าที่เป็น สาวออฟฟิศมนุษย์ออฟฟิศนะครับคนทำงานต่างๆที่ไม่ได้เป็นเจ้าของรถ ซึ่งรอบเนี้ยนะครับได้มาถึง 1 ล้านคนนะครับมันเลยทำให้เขามีโอกาสที่จะสามารถเอาประกันอื่นๆไปขายด้วยนะครับเช่นเขาบอกว่ามันจะมีเรื่องของประกันชีวิตประกันสุขภาพอะไรต่างๆเนี่ย TQM ก็จะเหมือนกับเปิดโอกาสในการขายนะครับซึ่งโมเดลเนี้ยเป็นโมเดลที่ฝรั่งเห็นแล้วก็แม่งตกใจนะครับคือสัปดาห์ที่ผ่านมานะ TQM เขามีการโรดโชว์ด้วยแล้วก็เอาโมเดลเนี้ยไปเล่าให้กับนักลงทุนต่างชาตินักลงทุนต่างชาติเริ่ม buy idea ไงก็เริ่มเข้ามาซื้อ TQM อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครมีอยู่ก็ถือได้นะสบายๆนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของ BEC นะครับ BEC เนี่ยวันนี้บวกมา 8% นะครับซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยผมก็เล่าให้ฟังในรายการใช่ไหมว่าตัวเนี้ยมันส่งกลิ่นแปลกๆนะครับอันที่1ก็คือเรื่องของ Block Trade เนี่ยเป็นกลิ่นแรกที่มองเห็นเลยนะครับปรากฏว่า Open Interest นะครับของคนที่เล่น Block Trade เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับถ้าจำไม่ผิดประมาณสัก 40% พอเราเห็น Block Trade นะครับมี Open Interest เพิ่มขึ้นเยอะๆนะเหลี่ยมเพื่อนๆเลยนะไปดูเลยนะถ้าตัวไหนมี OI เพิ่มขึ้นเยอะๆนะให้เพื่อนๆนะรีบเข้าไปดูกราฟนะครับแล้วไปดูที่ time frame day ก่อน ถ้า pattern ของ time frame day เนี่ยมันดูดีเช่นว่าจอเบรกนะครับแล้วก็เริ่มมีเทรนที่เป็นบวกหรือมี volume ที่เข้าอัดเข้ามาด้วยเนี่ยอันเนี้ยเริ่มมีกลิ่นและน่าสนใจนะครับจากนั้นนะถ้าเอาชัวร์อีกหน่อยนะลองดูใน time frame ย่อยนะครับเช่น time frame 5 นาที15 นาที10 นาทีก็ว่าไปเนี่ยถ้าเราเห็น volume เนี่ยมันไล่เข้ามาในช่วงบ่ายเนี่ยของเมื่อวานนะ อันนี้เริ่มมีกลิ่นแล้วนะครับคือเวลาหุ้นไล่ตอนบ่ายเมื่อวานหรือตอนเย็นเมื่อวานน่ะแล้ว OI มันเพิ่มขึ้น Time Frame Day มันอัดเข้ามาเนี่ยอย่างเงี้ยแปลว่ามันเตรียมที่จะเล่นในวันพรุ่งนี้ซึ่งก็ถือวันนี้นะครับแล้วพอวันนี้เนี่ยผมก็ไปเช็คข่าวดูเอ้ยมันมีข่าวจริงๆนะครับมันมีข่าวเรื่องของการเรียกว่ากลุ่มผู้บริหารจะมีการโยกย้ายกันคือก่อนหน้าเขาบอกว่าในตระกูลมาลีนนท์นะบริหารโดยกลุ่มพี่ชายนะครับคราวนี้เขาบอกว่ากลุ่มน้องสาว3คนนะจะเข้ามาเป็นผู้บริหารละหลังจากอยู่ด้านหลังมานานเพราะฉะนั้นพอมันมีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บนะครับในเชิงของการบริหารมันก็เกิดความหวังขึ้นทันทีนะครับมันก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยมีความคาดหวังแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับเหลี่ยมดูหุ้นแบบนี้นะครับไปดู OI ก่อนนะครับ Open Interest ปรับตัวขึ้นไปดู Time Frame Day Time Frame ย่อยและไปเช็คข่าวดูถ้ามันมีข่าวในเชิงบวกนะก็มีสิทธิ์ที่จะเล่นเช่นกันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นตัวของ Tasco นะครับ Tasco เนี่ยนะครับระหว่างวันมีการประชุมนักวิเคราะห์นะแล้วเขาก็บอกว่าไตรมาส2น่ะคาดว่านะครับกำไรเนี่ยน่าจะดีกว่าที่คาดไว้อีกนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าตั้งแต่เริ่มมีการผ่อนคลายการล็อกดาวน์บ้างทั่วโลกเนี่ยนะครับปรากฏว่าราคายางมะตอยเนี่ยปรับตัวขึ้นรวดเร็วเลยนะครับจาก170เหรียญต่อตันน่ะเป็น330ละเพราะฉะนั้นไอการตั้งสำรองด้อยค่าของสินค้าคงเหลือน่ะเมื่อไตรมาส1เนี่ยมันก็จะมีการกลับรายการนะครับซึ่งไตรมาส1เนี่ยเขาตั้งสำรองไปมาสัก 2,000 ล้านบาทเพราะงั้นพอกลับรายการปุ๊บนะครับหักนู่นหักนี่มาปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ไตรมาส2น่ะท่าทางว่ากำไรน่ะจะพลิกกลับมาได้อย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับในขณะที่นะครับเพื่อนๆจำได้ไหมคำว่า pent up demand ซึ่งเราเห็นมาแล้วในกลุ่มของ Home Pro Global ที่คนถูกล็อกดาวน์พอเปิดห้างปุ๊บไอ้ห้างพวกนี้ขายดิบขายดีเลยนะครับเขาบอกว่าตัวของยางมะตอยเนี่ยก็มี pent up demand เช่นกันนะครับพอกลับมาเปิดปุ๊บเนี่ยโอ้โหคนก็มีแรงซื้อเข้ามามหาศาลซึ่งจะทำให้เขาคาดว่าในไตรมาส2น่ะ volume การขายของตัวยางมะตอยเนี่ยน่าจะดีขึ้นมากเลยนะครับซึ่งนักวิเคราะห์ก็บอกว่ามีโอกาสนะที่ตลาดจะมีการปรับประมาณการขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันเมื่อวานน่ะวันนี้น่ะหุ้นก็เลยปรับตัวขึ้นมา 5% นะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีหุ้นตัวนี้อยู่นะผมว่าก็ถือต่อได้สบายๆเช่นกันนะครับ เอาละคราวนี้ไปดูกลุ่มที่ติดลบกันบ้างนะครับกลุ่มที่ติดลบก็จะมีตัวของปตท.สผ.ลบเล็กน้อยนะ 1% นะครับ CRC ลบ 2% แล้วก็โอสถสภาเนี่ยลบไป 3% นะครับตัวที่น่าสนใจก็คือโอสถสภาครับคือโอสถสภาเนี่ยระหว่างวันนะครับมันมีข่าวออกมาว่าทางบูมเบิร์กนะเขารายงานมาว่า ผู้บริหารนะครับได้มีการ ขายหุ้นนะครับ 3% นะครับให้กับนักทุนสถาบันนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเขาจะเป็นขายแบบ Big Lot นะครับผ่านกระดานนะครับจะมีส่วนลดประมาณสัก 5-7% นะครับราคาขายจะอยู่ที่ประมาณสัก36บาทสลึงถึง37บาทนะครับก็เกิดขึ้นระหว่างวันในวันนี้นะครับก็เป็นเงินประมาณสัก 3,000 ล้านบาทนะครับมันก็เลยทำให้หุ้นเนี่ยทรุดตัวลงมาวันนี้ปิดลบไป 3% นะครับแต่ว่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับผมว่าประเด็นเนี้ยนะครับเวลามันเกิด Big Lot ไอเดียสำคัญคือต้องไปดูว่า Big Lot ระหว่างใครกับใครนะครับแล้วไอคนที่ขายเหลือเท่าไหร่นะครับอย่างในเคสเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นกลุ่มของ เจ้าของนะครับโอสถานุเคราะห์เนี่ยนะครับก็มีการขายหุ้นออกมา 3% นะครับแต่เขาบอกว่าหลังจากการขายแล้วเนี่ยกลุ่มเนี่ยก็ยังคงถือหุ้นกว่า 50% นะครับเพราะงั้นทิศทางในการบริหารต่างๆนะก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะฉะนั้นประเด็นที่1ก็คือว่าปัจจัยพื้นฐานไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้คือฝั่งของขาขายนะคราวนี้ก็ต้องมาดูว่าแล้วไอ้ขาซื้อก็เป็นใครนะครับคราวนี้ขาซื้อเนี่ยเป็นนักลงทุนสถาบันนะครับซึ่งพฤติกรรมของนักลงทุนสถาบันนะเพื่อนๆจะเห็นมาหลายครั้งนะคือเวลาขอซื้อ big lot ก้อนใหญ่นะครับจากผู้บริหารจากเจ้าของบริษัทนะ ส่วนใหญ่นะด้วยแกก็เหมือนกับซื้อ wholesale ไงซื้อเสื้อโหลอะนะครับมันก็จะได้ในราคาถูกนะครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เวลานักลงทุนสถาบันซื้อหุ้น big lot แบบเนี้ยเขามักจะขอต่อรองราคานะครับในราคาที่มีส่วนลดจากราคาในกระดานเพื่ออะไรเพื่อให้อย่างน้อยเนี่ยกองทุนเขาเรียกว่า โอกาสที่จะขาดทุนน้อยลงอ่ะคือเสียเปรียบน้อยลงนะครับเพราะว่าเขาซื้อหลอตใหญ่นะครับคือพูดง่ายว่าไม่อยากขาดทุนก็เอาเปรียบตลาดนิดหน่อยเอาเปรียบนักลงทุนรายย่อยว่าเฮ้ยฉันซื้อทีละหลายๆหุ้นน่ะช่วยลดให้ฉันหน่อยสินะครับก็เป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องปกตินะซึ่งเพื่อนๆจำได้ไหมว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วนะครับผมจำไม่ผิดนะจำได้ไหมวันนั้นน่ะคาราบาวกรุ๊ป CBG นะครับก็มีภาพ Big Lot เช่นกันนะครับผู้บริหารเจ้าของเนี่ยขายหุ้นให้กับนักทุนสถาบันซึ่งมาขอ discount ราคาจากราคาในกระดานถ้าจำไม่ผิดประมาณ 5% นะครับวันนั้นที่เกิดขึ้นน่ะอาการเหมือนวันนี้เลยนะครับวันนั้นคาราบาวกรุ๊ปเนี่ยลงนะวันเดียวเลยนะจาก100บาทลงมา95บาทแล้วเกิด Big Lot ในวันนั้นนะเจ้าของยอมขายหุ้นก้อนใหญ่ให้กับนักทุนสถาบันนะครับก็ discount ประมาณสัก 5% แต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อนๆเราไปดูกราฟนะ คาราบาวกรุ๊ปก็ค่อยๆปรับตัวขึ้นมาวันนี้ก็อยู่ที่99บาทไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้ฮะมันสื่อให้เห็นว่า นะโอสถสภาคาราบาวกรุ๊ปนักทุนสถาบันขอซื้อหุ้น Big Lot จากเจ้าของทั้งคู่เลยนะครับแล้วคาราบาวกรุ๊ปวันเกิด Big Lot ราคาหุ้นลงแล้วอะไรครับหุ้นค่อยๆไต่ขึ้นอันเนี้ยโอสถสภาผมว่าไม่ต่างกันอันนี้มันเป็นการสะท้อนอย่างหนึ่งว่านักลงทุนสถาบันเชื่อและเอานะครับแล้วมีความคาดหวังว่าตอนนี้อุตสาหกรรมที่เป็นเรื่องของตลาดเครื่องดื่ม functional drink ต่างๆนะครับ energy drink ต่างๆเนี่ยน่าจะยังคงไปได้ไกลน่าจะไปได้ไกลต่อนะครับอันนี้คือประเด็นที่อาจจะสื่อได้ว่านักลงทุนสถาบันตอนนี้นะครับคือเขาอาจจะไม่เอากลุ่มธนาคารไม่เอากลุ่มนู้นนะอาจจะไม่เอากลุ่มอะไรก็ตามแหละแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันสอเจตนาเห็นแล้วว่าวันนี้นักลงทุนสถาบันเอากลุ่มเครื่องดื่มชูกำลังเพื่อนๆจำประมาณนี้ไว้เลยนะครับโอเคเพราะงั้นการปรับตัวลงของโอสถสภาในวันนี้นะผมว่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายอะไรนะครับภาพเชื่อว่ามันน่าจะคล้ายๆกับคาราบาวกรุ๊ปที่ค่อยๆปรับตัวขึ้นนะครับเป็นเรื่องของการขอ cross หุ้นในราคาที่ต่ำกันนั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็ระวังนิดนึงแล้วกันนะครับกลุ่มไฟแนนซ์น่ะถ้าไปดูจะเห็นว่าราคาหุ้นน่ะถอยลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ MTC สวัสด์เนี่ยทำ new low แล้วนะครับ KTC จ่อทำ new low เช่นกันนะครับอันนี้มันก็ไปเป็นประเด็นต่อเนื่องจากเรื่องของการประชุมกนง.ในสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคือประเด็นอย่างที่บอกว่ามันแปลกตรงที่ว่า 1 คือคงดอกเบี้ยไว้เหมือนเดิมสะท้อนว่าเอาอยู่แต่ปรากฏว่าเอาอยู่ยังไงปรากฏว่ามีการปรับสมมติฐานลงหมดเลยไม่ว่าจะเป็น GDP นักท่องเที่ยวการบริโภคคนก็กลัวว่าอ้าวอย่างเงี้ยแปลว่าคงดอกเบี้ยไว้แต่ปรับสมมติฐานลงแปลว่าช็อตถัดไปก็จะใช้มาตรการอื่นๆในเชิงว่าขอร้องลดดอกเบี้ย waive เงินต้นมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้เพราะฉะนั้นมันแปลว่า policy risk เนี่ยมันยังคงเรียกว่าปกคลุมนะครับกลุ่ม finance กลุ่มสถาบันการเงินต่อไปคนก็กลัวกันก็เป็นภาพของการลดน้ำหนักการลงทุนนะครับ เอาละคราวนี้พรุ่งนี้จะเจออะไรกันบ้างนะครับพรุ่งนี้เนี่ยในตอนเช้าเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับจะมีตัวเลข PMI นะครับดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อที่ประเทศจีนนะอันนี้เป็นของฝ่ายเรื่องของการผลิตเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ 50.6 มิถุนายนเขาคาดว่าจะแผ่วลงมาที่ 50.4 นะครับซึ่งพูดง่ายว่าตลาดมองลงนะอันนี้จะประกาศตอน 8 โมงนะครับถ้าเกิดว่ามันออกมา มากกว่า 50.4 นะอันนี้ตลาดก็อาจจะตอบรับในเชิงบวกก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าปรากฏว่าลงลึกกว่า 50.4 เนี่ยก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะซึ่งผมเดานะผมเดาว่าจะต่ำกว่า 50.4 แล้วกันนะผมมองลงแล้วกันนะครับ เอาละคราวนี้กลับมาที่ trade plan ของเรานะครับคือช่วงนี้อย่างที่บอกเนี่ยมันเล่นหุ้นยากนิดนึงนะครับมันเป็นช่วงที่มันเป็นปลายไตรมาสด้วยมันจะเกิด Window Dressing มันจะเกิดเรื่องของ Super Saving Fund นะครับแล้วก็ตลาดเริ่มเกร็งๆแล้วนะครับเมื่อเห็นผู้ติดเชื้อที่อเมริกามันเร่งตัวขึ้นเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันไม่ค่อยเล่นเป็น sector สังเกตไหมมันไม่เล่นเป็น sector แต่ว่ามันจะเล่นเป็นรายตัวนะครับอย่างตัวไหนเนี่ยงบดีจัดๆเนี่ยคนก็จะกล้าเล่นอย่างตัวของ Tesco เนี่ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังการลงทุนนิดนึงนะครับอย่าประมาทนะครับเอาละคราวนี้สำหรับ trade plan นะผมว่า trade plan เดิมเรายังถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ trade plan ของเดิมล่าสุดของเราคือว่าสำหรับการเก็งกำไรระยะสั้นนะถ้ายังคงต่ำกว่า 1,333 เนี่ยนะครับการทำ short term trading เนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับก็ไม่ต้องรีบอะไรนะครับเช่นเดียวกับสายโมเมนตัมนะถ้าต่ำกว่า 1350 ยืนไม่ได้นะสายโมเมนตัมระยะกลางก็รอก่อนก็ได้นะครับซึ่งตอนนี้ต้องยอมรับว่ามันค่อนข้างยากนะครับผมว่าจริงๆเนี่ยอยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเราจะไปลุยกันจริงจังนะผมว่าไปดูภาพวันพุธดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันสุดท้าย ถ้าบางกองเขาจะทำ Windows Dressing นะครับแล้วก็ถ้าบางกองมันจะได้เงินจากเรื่องของ Super Saving Fund เข้ามานะเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมว่านะมันจะเป็นวันที่มั่ววันสุดท้ายแต่ถามว่านะครับวันอังคาร พรุ่งนี้เนี่ยถามว่าหุ้นจะลงไหมนะครับผมว่าไม่น่าลงนะครับคือถ้ามันมี Windows Dressing ประคองอยู่นะครับถ้ามันมี Super Saving Fund ประคองอยู่นะผมว่าวันอังคารวันพรุ่งนี้นะครับโอกาสลงจะน้อยนะครับแต่ว่าต้องยอมรับว่ามันจะขึ้นในลักษณะที่เป็น demand เทียมมันไม่ใช่ของจริงนะของจริงของพวกเราเนี่ยคือวันพุธนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเพื่อนๆที่เก็งกำไรระยะสั้นนะครับมันยังต่ำกว่า 1333 ก็อย่าเพิ่งใจเย็นนะครับคนที่โมเมนตัมระยะกลางมันยังต่ำกว่า 1350 ก็รอก่อนใจเย็นนะครับผมว่าเดี๋ยวเรามาลุยกันจริงจังนะมาดูกันจริงๆวันพุธซะดีกว่านะครับส่วนเพื่อนๆที่เป็นนักทุนระยะยาวนะผมว่าก็ดูประเด็นเรื่องของวัคซีนแล้วก็ดูเรื่องของผู้ติดเชื้อสหรัฐเป็นสำคัญก่อนดีกว่าไม่ต้องรีบใจเย็นนะครับ เอาละก็คงจะครบถ้วนปักหอมปากหอมคอประมาณนี้นะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์ประจำวันจันทร์นะครับถ้าหากเพื่อนๆมองว่ารายการมีประโยชน์นะครับก็สนับสนุนได้3ช่องทางเหมือนเดิมนะครับ1คือบริจาค Donate 2 Subscribe นะครับ3คือแชร์แนะนำรายการนี้ให้กับเพื่อนๆได้ฟังก็จะเป็นพระคุณยิ่งๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ